ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หกสิบห้า สงครามแปรครั้งแรกตอนที่สอง แลเจ้าตัวนายทั้งสี่นั้นก็ตะลุมบอนจะเอาเป็นเอาตายแก่กัน ไขลูเลิศในฝีมือดาบก็จริงอยู่ แต่ทว่าเพลงทวนไม่ได้สันทัดถึงเกณฑ์เลิศเหมือนอย่างตัวถนัดดาบ ครั้นมาประจันบานบนหน้าม้าด้วยฝีมือทวนชนี้ ก็ทำอันตรายแก่เนงบาประการใดไม่ได้ตรงกันข้ามกับเจ้ากระเหรี่ยงซึ่งกลับเป็นฝ่ายรุก เนงบาก็ยังโถมแทงหนักๆมือได้หลายครั้ง ถึงหากเสื้อเกราะจะป้องกันปลายทวนไว้ได้ ก็เป็นเครื่องขู่ขวัญไขลูอยู่ส่วนเจ้าสีอ่องนั้น เป็นคนช่างเจรจา รุกเอาราชนัดดาพลางแล้วชวนสนทนาพลางไต่ถามด้วยเรื่องมิเป็นเรื่องให้ความเป็นที่แสลงหูยั่วโมโหฝ่ายโน้นอยู่เนืองๆยิ่งได้ยินเสียงทหารตองอูโห่ร้อง นายทัพแปรทั้งสองก็ยิ่งละล้าละลัง พอดีประขันวุ่นยีหนุนเนื่องเข้ามาถึง ก็กรากเข้ากันสีอ่องออกเสียจากสอพิญญา พลางกระซิบว่า ศึกครั้งนี้หนักกว่ากำลังเรานัก พระราชนัดดาเธอ จงถอยออกไป และจัดการคุมพลแปรถอยเข้าเมืองเสีย ข้าพเจ้าจะกันเจ้านายกองตองอูคนนี้ไว้ สีอ่องได้ยินประขันวุ่นยีบอกความสอพิญญาฉะนั้น ก็ตะโกนบอกเพื่อนเกลอของตัวว่า เนงบาท่านอย่ายั้งมือเลย ชาวแปรคิดการจะหดหัวเข้าในกระดองแล้ว สหายท่านจงรีบเด็ดศีรษะมันซะก่อนจะทันหนีเข้ากระดองเถิด สีอ่องพูดได้เท่านั้น ก็เจรจาต่อไปอีกไม่ได้ เพราะเพลงทวนที่ประขันวุ่นยีกลายเข้ามาหาตัวนั้นรวดเร็วนัก ถึงแม้ชราก็ยังสันทัดซะยิ่งกว่าสอพิญญาคนหนุ่ม สีอ่องตั้งใจรับไว้ ประสงค์จะลวงให้ประขันวุ่นยีผู้เฒ่าอ่อนกำลัง ประขันวุ่นยีพิจารณาเพลงทวนสีอ่องอยู่ชั่วครู่ แล้วก็ออกปากถามว่า ท่านเรียนทวนมาแต่สำนักมังสินทูมหาสงฆ์วัดกุโสดอหรือ สีอ่องก็ว่าใช่แล้ว ท่านผู้เฒ่าถามดังนี้ประสงค์การใด ผู้ว่าราชการทหารเมืองแปรก็ตอบว่า มังสินทูกับเราเมื่อหนุ่ม เคยร่วมศึกษามาจากสำนักเดียวกัน เห็นท่านรำเพลงอย่างมังสินทูก็จำได้ แม้นการศึกเลิกรากันไปแล้ว ท่านกลับไปตองอูจะสั่งความไปบอกมังสินทูด้วย ว่าข้าพเจ้าประขันวุ่นยีพลเมืองแปร มีใจระลึกถึง สีอ่องรับปากแล้วว่า ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นสหายของอาจารย์ชนี ในใจไม่อยากจะต่อฝีมือด้วยเลย เกรงพลั้งพลาด ท่านเจ็บเพราะมือข้าพเจ้าแล้ว บาปกรรมจะมีติดตัว ประขันหัวเราะแล้วว่าหลานเอ้ยอย่าได้ทนงไปเลยถึงหากชรา ก็จะมิให้รอยแผลเกิดแต่มือหลานเจ้าทำเป็นแน่แท้ ว่าแล้วประขันก็โหมจนสุดแรง สีอ่องกำลังดีกว่าก็จริง แต่กลยุทธ์ยังคล่องเป็นรองประขันขุนพล ทั้งม้าที่ขี่ก็วนวิ่งแต่เช้าจนสาย กำลังเปรี้ยหันเหียนเปลี่ยนทีรับก็อ่อนลง ประขันผู้เฒ่าก็กลับเป็นฝ่ายรุก ไขลูเห็นมีผู้ช่วยใจค่อยดีขึ้น จึงก่อให้เนงบาหนักใจ ส่วนสอพิญญาปลีกตัวได้แล้ว ก็ตะโกนกู่สั่งนายกองนายหมวดรองรอง ให้คุมขบวนเข้าให้รวมกำลังสำหรับจะถอย นายกองนายหมวดนั้นๆบอกต่อให้ไพร่พลรวมกำลังกันตามกลยุทธ์จะล่าทัพ และแบ่งทหารตัวนายที่มีฝีมือไว้กันเป็นกองหลังคานทางช้างที่นั่งพระเจ้าตองอูไว้มิให้บุกต่อไปอีกครั้นประขันบุญยีเห็นไพร่พลรวมกันได้ ก็บอกให้ไขลูอันมาอยู่เคียงช้างถอยไขลูแลประขันบุญยีโถมเอาจนคู่ต่อสู้ห่างออกไปแล้ว ก็ชักม้ากลับเข้าหมู่ตัว รีบคุมทหารถอยเข้าเมือง กองทัพตองอูตามกระหน่ำให้ใกล้ตัวมิได้ เพราะกีดด้วยฝ่ายโน้นระดมรับไว้ด้วยปืนไฟมังตราและนายทหารเอกทั้งสอง ก็ได้แต่ตามสำทับอยู่ห่างๆ ถึงกระนั้นพลแปรอันตื่นตระหนก ก็เบียดเสียดเหยียบกันล้มตายลงที่ประตูเมืองเป็นอันมาก ครั้นฝ่ายของตัวเข้าเมืองได้สิ้นแล้ว ไพร่พลบนเชิงเทิน ก็ทุ่มทั้งหินและกรวดทรายซึ่งคั่วร้อนไว้ ระดมลงมาเป็นห่าฝน ช้างตองอูก็เข้าใกล้กำแพงไม่ได้ อันพระเจ้าตะเบงชเวตี้นั้น ยืนช้างที่นั่งอยู่ไม่ห่างกำแพงที่ประทับพระเจ้าแปร พระเจ้าแปรเห็นกษัตริย์หนุ่มเมืองตองอูควงพระแสงต้นเร่งพลจะปีนเอาเมืองแปรฉะนั้น ก็ทะยานในพระทัยเรียกเอาพระแสงปืนเข้ามา แล้วยิงไปต้องคันเสวตฉัตรเบื้องหลังช้างพระเจ้าตองอู มังตราสำรวนร่าแล้วตะโกนว่า ไฉนพระเจ้าอาท่าน จึงแปรน้ำพระทัยเป็นโจรไปดังนี้ หลานสู้ยกมาถึงกำแพงเมืองก็ปรารถนาจะได้กระทำยุทธหัตถีกัน ตามควรแก่พระมหากษัตริย์จะพึงกระทำแก่กัน แต่พระเจ้าอานรบดีนี้ น้ำพระทัยขลาดเป็นล้นพ้น มิกล้าขับคชาธานมาประสานด้วยหลานแล้วยังลอบทำร้ายชะนี้อีกเล่า เห็นชัดว่าความกลัว มีมากเกินกว่าความอัปยศหรือ จึงกล้าละความเป็นขัตติยชาติเสีย พระเจ้าแปรได้ยินก็ละอายพระทัยลดพระแสงปืนต้นลง แต่มังตราระดมพลจะเข้าปีนกำแพงเมืองแต่เกือบเพลจนบ่าย ก็เข้าชิดไม่ได้ ชาวแปรรักษาหน้าที่แข็งขัน พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ให้ถอยพลกลับ และร้องสำทับว่า เราจะละเมืองแปรไว้อีกเพลาหนึ่งก่อน พระเจ้านรบดีมองชาวแปรทั้งปวงได้ไม่เต็มพระเนตร ความเจ็บความอายนั้นประดังสุมอยู่ในพระทัย มังตราอายุน้อยหนึ่งเท่านั้น บังอาจยกพลมาถึงกำแพงเมือง และมีกิริยาเริงร่าดังหนึ่งพญาเสือ มองดูตะละแม่พระราชธิดาแล้วก็เสียดายอยู่ ที่ไม่ได้เป็นชาย จะได้ให้ออกศึกขับเคี่ยวกับมังตราสืบไป รานองอุปราชรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวรันทดพระทัยเช่นนั้น ก็ทูลปลอบว่า วิสัยสงครามนั้น ย่อมมีแพ้ชนะสลับกัน อันขัตติยชาตินั้น อยู่ที่มีน้ำใจแกล้วกล้าทำสงครามดอก ใช่จะชนะสงครามแล้วจะขึ้นชื่อว่าชายชาติขัตติยะก็หาไม่ และชัยที่ตองอูได้ไปครั้งนี้ จะถึงกับแพ้ชนะกันเห็นถนัดลงไปก็หาไม่ มังตรายกทหารมาแต่ไกล ทั้งนายและไพร่พลทั้งปวงยังฮึกอยู่ เราออกไปจึงทำลายฝ่ายตองอูลงไม่ได้ เพียงเท่านี้ สงครามยังไม่เรียกว่าปราชัยแก่กัน ตองอูระดมพลจะทำลายเอาเมืองแปรระวันนี้ ก็จัดว่าทุ่มเทกำลังเต็มที่แล้ว เมื่อยังตีหักเอาไม่ได้ดังนี้ เห็นทีราชศัตรูจะประชิดเมืองไปไม่ได้นานวัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งจะอ่อนเพลีย และเสบียงอาหารร่อยหรอลง ชัยชนะครั้งสุดท้ายและเป็นครั้งเด็ดขาดนั้น ข้าพเจ้าคะเนดูว่า จะตกอยู่แก่ฝ่ายแปรเป็นแน่แท้ ขอพระเจ้าอยู่หัวอย่ากังวลพระทัยเลย พระเจ้าแปร ฟังอมาตย์ทูลเอาด้วยผลสมเหตุ ความหมกมุ่นพระทัยก็ปลดเปลื้องลงชวนพระอัครเทวี และพระราชธิดาคืนเข้าวังหลวง รับสั่งให้ประขันขุนพลและสอพิญญา พร้อมทั้งไขลูคนสนิทเข้าเฝ้า ตรัสชมเชยผู้ออกรบทั้งนั้นตามประเพณีและกล่าวปลุกปลอบว่า ทำการมิได้สำเร็จครั้งนี้ขอทั้งสามท่านอย่าท้อถอย สอพิญญาก็กราบทูลเป็นทีลุแก่โทษตัว ส่วนประขันวุ่นยีนั้นว่าการจะต่อยุทธกับชาวตองอูนั้น ทำการกันซึ่งหน้าเห็นว่าจะหนักแรง ตองอูอุดมด้วยทหารหนุ่ม ฝีมือแต่ละคนนั้น ฝึกปรือมา ควรแก่ตำแหน่งนายทหารเอกโดยแท้ เจ้าคนร่างน้อยที่รับมืออยู่กับพระราชนัดดาก่อนนั้น ได้ความว่าเป็นศิษย์มังสินทูมหาเถรวัดกุโสดอ เพลงทวนจึงคล่องและสูงอยู่ด้วยไม้ตาย อีกสถานหนึ่งตะเบงชเวตี้ เข้าสงครามผิดกว่านายทัพอื่น หนุนเข้าตะลุมบอนกับเขาเหมือนหนึ่งตัวเป็นทหารเลว ทหารตองอูจึงพากันฮึกเหิมไปตามเจ้า อาสาทำการไม่ได้พรั่นพรึงต่อความตาย แปรจะชนะตองอูด้วยเล่ห์ จะเอาชนะด้วยฝีมือและความบึกบึนนั้นเห็นว่ายากนัก พระเจ้าแปรถามว่า ท่านเห็นเล่ห์ใด ขุนพลผู้เฒ่าตอบว่า เมืองแปรเป็นเมืองตั้งอยู่ในที่ลุ่ม พฤกษชาติหลายพันก็เติบโตขึ้นซ้อนกันเป็นพุ่มขนาด สถานหนึ่ง แปรเป็นเมืองท่าชายทะเล ลมพัดอึงคนึงเป็นนิด อันไม้กับลมสองอย่างนี้ แม้นได้เชื้อเพลิงจุดต้องเวลา ก็จะรุ่งโรจน์โชตการขึ้น สิ่งใดอยู่ในแนวลมก็จะพลอยฉิบหายด้วย พระเจ้าแปรทรงพระสวนออกมาได้แล้วว่า ความคิดของท่านนี้ ต้องกับคำที่รานองว่าไว้กับเรา ฉะนั้น ขอท่านจงนำความข้อนี้ ไปปรึกษากับรานองเสียให้สำเร็จผลเถิด แล้วพระเจ้าแปร ก็เอาของมาพระราชทานนายทหารทั้งสามอีกคนละมาก แต่สอพิญญานั้น นับเนื่องอยู่ในราชตระกูล พระเจ้าแปรก็รับสั่งชวนว่า หลานเราทำศึกเห็นจะเหนื่อย จงไปร่วมเสวยกับเราแลพระเจ้าป้าเถิด สอพิญญาก็มีใจยินดี ตามพระเจ้าอยู่หัวเข้าไปถึงฝ่ายใน และระหว่างร่วมที่เสวยของพระเจ้าแปร สอพิญญาก็คุยขโมงอยู่ด้วยการศึกวันนี้ อันความที่ตัวแพ้พ่ายมา สอพิญญาปรับผิดเอาเป็นว่า ทหารเมืองแปรมิได้สันทัดเชิงยุทธเพราะเว้นการฝึกซ้อมมาเสียนานครัน และคืนนั้นสอพิญญาก็เพียรเจรจานอบน้อมพระอัครเทวี ทำตัวให้เป็นที่สนิทเสน่หาไว้กับคนฝ่ายในทุกผู้ แต่เมื่อใดมองไปพบอเทตยาคู่มั่นตัวแล้ว สิริโฉมแห่งนางก็เป็นที่เจริญตาอยู่ แต่แต่ละแม่กุสุมายังสครานยิ่งไปกว่า สอพิญญาก็ผ่านจะเห็นอเทตยาเป็นที่รำคาญตา คืนนั้น สอพิญญาก็ชักชวนพระราชธิดาสนทนาเนืองเนือง แต่แต่ละแม่รู้เชิงสอพิญญาอยู่แล้วจะพูดจาประการใดก็ระมัดระวังตัวไว้ ส่วนพระอัครเทวีเป็นคนที่รักคนง่าย อันราชนัดดา มีกิริยาเรียบร้อยก็พอพระทัย ออกโอษฐ์อนุญาตว่า วันใดสอพิญญาหลานท่านว่าง ให้เข้ามาคุยกับป้าบ้าง สอพิญญาก็รับคำแต่ประขันบุญยีเป็นคนรักราชการ ออกจากที่เฝ้าก็มิได้นอนใจ พบหน้ากระทำการคารวะกันแล้ว ผู้ว่าราชการทหารก็ว่าการศึกวันนี้ท่านมีความเห็นประการใด ตรานองจึงว่าตองอูเป็นศึกใหญ่ แต่คเนว่าการจะทำกันสืบไปคงไม่ยาก แล้วรานองก็เล่าความที่ตัวให้ไขลูนำสินบนไปให้จิสเบงลูกชายผู้คุมกองทัพเรือแลว่า บัดนี้ตะเบงชเวตี้ ก็เหลือแต่กำลังบนบกอันตัวเป็นคนคุมเท่านั้น หากทัพบกแตกวันใด จะพึ่งทัพเรือนั้นเห็นขัดสน และครั้นไอ้ลูกชายขุนพลตองอูรับสินบนเราไว้แล้วก็ละเลยไม่ได้รักษาการเข้มแข็งเหมือนแต่ก่อน ไว้ถ้าเราตีฝ่ายบกวันใด วันนั้นก็จะใช้ชาวเรือออกตะลุมบอนเรือตองอู ด้วยคะเนว่า มังตราแตกครั้งนี้จะมิเป็นกระบวน ยังไม่รู้ว่าจะครองชีวิตกลับไปถึงตองอูได้หรือมิได้ ปะขันวุ่นยีก็ว่าพี่ท่านเก่งการไว้ชอบแล้ว แต่ที่จะเผากองทัพบกฝ่ายตองอูนั้นคิดการไว้แล้วหรือ มุขอำมาตย์เมืองแปรก็ว่าการนี้เตรียมอุบายไว้เป็นอันดีแล้ว ยังขาดแต่วันคืนจะลงมือแต่เมื่อปะทะกำลังกันวันนี้เห็นถนัดว่า จะสู้โดยฝีมือนั้น คงทานกำลังทหารตองอูไปไม่รอด ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ จะแต่งคนไปสืบเสาะมองหมายภูมิประเทศให้รัดกุม ถ้ากระไรวันมะรืน การเผาคนก็จะลงมือทำกัน ให้น้องท่านเร่งไปตรวจกองเรือของเราเตรียมการให้พรั่งพร้อมไว้ ไฟป่าลามออกมาถึงท้องทุ่ง ที่พำนักกองทัพตองอูเมื่อใด เมื่อนั้นให้น้องท่านเร่งชาวเรือออกประหัตประหารเรือตองอูในทันที ปะขันวุ่นยีก็รับคำ แล้วผู้ว่าราชการเมืองแปร ก็สั่งชายฉกรรจ์หนึ่งพันคนออกแบ่งเป็นสองกอง กองหนึ่งนั้นเป็นพวกทำคันธนู และอีกกองหนึ่งทำลูกธนูพอกเชื้อเพลิงให้ชุ่มน้ำมัน ทำอยู่ตั้งแต่เช้าจนบ่าย ก็ได้ธนูสองพันคันเศษ และธนูเชื้อเพลิงเป็นอันมาก และประขันบุญยีเตรียมการทั้งปวงพร้อมแล้ว ก็นำความไปแจ้งแก่รานอง อำมาตย์ผู้เฒ่าโสมนัสนัก เรียกนายทัพนายกองทั้งปวงมาชุมนุมพร้อมหน้ากันแล้วว่า บัดนี้เป็นบุญของพระเจ้าอยู่หัวของเราอยู่สถานหนึ่ง จึงบันดาลให้คิดถึงอุบาย อันจะประหัตประหารฝ่ายศัตรูซึ่งยกมาย่ำยีเราให้ยับเยินไปได้ ฉะนั้นครั้งนี้ พี่น้องชาวเราทั้งหลายจะทำการคนละทีไม่ได้ จำต้องรวมกำลังและน้ำจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พี่น้องชาวเราทุกคน ไม่ควรจะกังวลแก่ชีวิตในอันจะอาสาพระเจ้านรบดีทำศึกครั้งนี้ ผู้ใดกระทำชอบ ได้รับราชการสมคำที่ข้าพเจ้าสั่ง ก็จะกราบทูลขอบำเหน็จรางวัลให้ถึงขนาด แต่ถ้าผู้ใดทำการอ่อนแอหละหลวม เป็นเหตุให้เสียการแล้วไซ เราจะเอาโทษตายแก่นายกองผู้นั้น บรรดานายทหารทั้งนั้นก็สนองคำรานองว่า มหาอุปราชท่านอย่ากังวลประดาพวกข้าพเจ้าจะทำการไม่เต็มฝีมือเลย ตองอูเป็นข้าศึกยกมาย่ำยีถึงเพียงนี้หรือ จะมีแก่ใจดูได้ แม้นทำการอ่อนแอแล้ว อย่าว่าแต่ตัวผู้เดียวเลย จะยอมให้ท่านลงอาชญาเอาทั้งโคตรก็ย่อมให้ได้ รานองก็ว่าพี่น้องมาพร้อมใจกันชะนี้ การใหญ่กว่านี้ก็คงสำเร็จ ครั้นแล้วรานองก็กำหนดให้ไขลูกับนายทหารแปรอีกสองนาย คือเมียงยันหนึ่งมินบูหนึ่ง เป็นผู้ช่วยจัดแจงกองเรือให้พรักพร้อม จัดเรือใหญ่ที่เก่าแล้วยี่สิบลำ เอาหญ้าและฟางลงบรรทุกแล้วเอาน้ำมันปลาสาดให้ชุ่มเป็นเชื้อเพลิง และโปรยดินประสิวกับสุพรรณถัน ไว้บนหญ้าและฟางให้สิ้นทั้งยี่สิบลำจัดให้ชาวแปรที่สันทัดทางว่ายน้ำไปลำละสี่คน ถ้าได้คำสั่งเมื่อใด ก็ให้ชาวแปรประจำเรือทั้งสี่คนนั้น แกวเรือฟางที่ตัวคุมล่องตามน้ำเข้าหาเรือตองอู คะเนพอใกล้แล้วก็ให้คนคุมเรือโดดลงน้ำเสียจนทุกลำ และให้ไขลูเมียงยันและมินบูนายทหารทั้งสาม เร่งให้พลยิงธนูไฟ ระดมไปยังเรือหญ้าแห้งที่ลอยน้ำไปนั้นให้พร้อมเพรียงกัน เรือหญ้าทั้งยี่สิบลำ ก็จะลอยไปปะทะเรือตองอู ผู้รับหน้าที่ฝ่ายเรือก็รับคำรานอง และออกไปเตรียมการตามกำหนด เสร็จหน้าที่ทางเรือแล้ว มหาอุปราชเมืองแปรก็สั่งประขันบุญยีว่า น้องท่านจงรับการทางบกไปให้เรียบร้อย ให้ตัวประขันคุมพลลอบไปอยู่ชายป่าข้างซ้าย มองออนนายกองช้าง คุมไปอยู่ชายป่าข้างขวา ตัวข้าพเจ้าจะเป็นกองกลาง และเลือกเอาสอพิญญาเป็นผู้ช่วย และให้กองซ้ายขวาคอยสังเกตแสงเพลิงจากด้านน้ำเมืองแปร หากเห็นแสงแดงรุ่งโรจน์จับท้องฟ้าเวลาใด ก็ให้ทั้งสองขวาซ้ายเร่งระดมยิงธนูไฟไปยังค่ายพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และตามประดาหมู่ไม้ไผ่อันอยู่เหนือลมให้จงหนัก เพลิงลุกขึ้นทั่วป่าแล้ว กองกลางคือตัวรานอง จะยกทุ่มเทเข้าประดังไว้ มิให้ทหารตองอูออกจากกองเพลิง แต่ตัวมังตราจอมทัพตองอูนั้น หากจะจับเป็นได้ก็ให้จับมา ปะขันบุญยีรับคำแล้วก็ก้มลงกราบรานองต่อหน้านายทหารทั้งปวงแลว่า พี่ท่านสมควรเป็นมหาอุปราช ผู้ทนุบำรุงแผ่นดิน พิเคราะห์การใหญ่ เหมือนการเหล่านั้นวางอยู่บนฝ่ามือ รานองก็ว่าการนี้ใช่จะสำเร็จเพราะข้าพเจ้าคนเดียว กำลังพี่น้องทั้งหลายร่วมกันดอก จึงทำให้คิดการสิ่งใดก็เบาใจ บรรดานายทหารทั้งนั้นรับคำแล้ว ก็รีบไปจัดการของตัวให้พร้อมสรรพ คอยแต่เมื่อใดรานองจึงจะสั่งให้เคลื่อนพล รานองเห็นนายทหารแปรทั้งปวงร่วมใจกันเป็นอันดีฉะนั้นแล้ว ก็เข้าเฝ้าพระเจ้านรบดีทูลว่า คืนนี้เพลาดึกสงัดกองทัพแปรจะออกล้างตองอูให้ยับเยินไปชอบที่พระเจ้าอยู่หัวจะคุมพล ออกกระทำยุทธนาการเอาเป็นพระเกียรติยศไว้ แล้วรานอง ก็ทูลกำหนดที่ตัววางไว้ ให้นายทหารปฏิบัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้วชั่วแต่พระเจ้าอยู่หัวคุมพลเป็นกองกลางรุกกระหน่ำให้เป็นที่สง่าแก่ไพร่พล พระเจ้านรบดีก็รับคำแล้วรีบกลับเข้าฝ่ายใน แจ้งข่าวแก่พระอัครเทวีว่า พระองค์จะเสด็จออกทำศึกณคืนวันนี้โดยพระองค์เอง พระอัครเทวี ก็สะดุ้งใจไปตามวิสัยสตรี ต่อพระเจ้าอยู่หัวชี้แจงอุบายยุทธให้ฟังสิ้นแล้ว จึงทุเลาหวาด ส่วนพระราชธิดานั้น ได้ข่าวเข้าก็ไม่สบายใจถึงหากตองอูจะเป็นแผ่นดินศัตรู แต่หากเป็นน้ำเนื้อเกี่ยวพันมาทางเจเด็จ ก็พลอยหวาดหวั่นใจ เมื่อรู้ข่าวกองทัพตองอูจะถึงแก่การพินาศดังนี้ ทูลห้ามพระราชบิดาว่า อุบายอื่นสิ้นแล้วหรือ สมเด็จพระราชบิดาจึงคิดเผาคนทั้งเป็นอันมีจำนวนไม่รู้กี่หมื่นนั้น วิตกว่าตายแล้วเกิดเล่าสักร้อยชาติ ก็จะทำบุญได้กุศลไม่คุ้มกับที่ประหัตประหารคน พระเจ้าแปรแย้มพระสวนแล้วว่า สงครามเป็นวิสัยมนุษย์เพ่งเล็งกันแต่ทางโลก จะพาเอาบุญและบาปมาพัวพันด้วยนั้นหาได้ไม่ ซึ่งตองอูยกพลมาเหยียบกึ่งแสน ลำพังผงคลีและเสียงกระดิ่งประจำคอม้าคอช้าง ก็มืดครึ้มกังวาน เหมือนฝนจะตกสักร้อยหาแม้นเราเร็งจัดไปข้างธรรมแล้วกองทัพตองอูตะลุยเข้าเมืองได้ลูกเล็กเด็กแดงก็จะพลอยเสียชีวิตสิ้น ฉะนั้นลูกเราอย่ารำลึกถึงบุญกรรมแต่อย่างใดให้ใจเหี่ยวเลย เตรียมแต่เครื่องกินให้เลิศไว้เถิด บิดากลับมาปิติด้วยชนะศึกแล้วจะได้ปิติด้วยรสมือกุสุมาลูกรักนั้นอีกเล่าแต่ละแม่ไม่อาจต่อคำด้วยพระเจ้าแปร นึกกระวนกระวายอยู่ ครั้นจะลอบเอาเนื้อความตื้นลึกไปแจ้งนาคาตเชโบ ก็อดสูเหมือนรักเมืองชู้ยิ่งกว่าเมืองตัว พระราชธิดาหักใจเสีย ยึดเอาคำพระราชบิดามั่นไว้ นึกเสียว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อน พวกตองอูเคยล้างพวกแปรไว้ ชาตินี้ผลนั้นจึงมาตามทัน